อ้าว ครูแบตหมด
จะไปซ้อมนู่นก่อนก็ได้นะ ที่พลาซ่า
นี่ไงเราอยู่คุณ
หาเสียงรองใช่ไหม
ตัวร้อนไหมครับ
ตัวร้อนตัวร้อน
พี่เขาไม่สบ
กินยายัง
ยังไม่ได้กินยาแก้ไข้
คือตอนนี้ทุกคนไม่ได้ไม่สบายแค่เสียงทุกคนไม่ไม่สบายเลยอะค่ะ เสียงอะไม่ค่อยเท่าไหร่หนูว่าปิอาทิตย์นี้เสียงไม่ค่อยเท่าไหร่
ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
แต่คือไม่สบายเพราะมันมีคนเป็นเนี่ยค่ะ
มันติดติดกันมาผมไม่รู้ว่าผมติดใคร
ทีนี้มันเป็นกันหมดเลย แล้วมันหนาวน่าจะติดคิว
เออน่าจะเป็นคิวเพราะคิววีที่เราคิว
ป่วย
ครับ
แล้วเนี่ยหนูจะต้องจะจะติดเฮียแล้วเพราะหนูหนูติดเราเมื่อคืนแล้วเมื่อคืนหนูโดบยาลงไป
อืม อืม
แล้วเมื่อเช้าก็ยังมี
อ่ะสู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรารอครูก้อย
รอแป๊บหนึ่งขอฟัง ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ครับ ไม่ได้ไปกดอะไรมาไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนี้ก่อนไปอะไรนะอ่ะ
ที่รัก
นี่เราต้องไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
อ๋อรอไปพร้อมพี่เม
กับ
พี่นับพี่นับไปซ้อมเล่นกับพี่พี่พี่เมย์ก่อนก็ได้แป๊บนึง
ย์อ่ะ
ซ้อมที่หลัง
ไม่ไม่ครับ กล้องรู้หน่อยเพลงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
กังวลเหลือเกิน
เสียงเธอ
เสียงเธอเสียงเธอกับฉัน
มันสูงไปไหมมันสูงไปไหมเอางี้ลายประสานสูงไปไหม
ไม่สูงไปผมได้แต่มันกลัวมันแค่มันแค่แบบเวลาร้องคู่กันผมจะไม่ได้อะแค่นั้นเอง
ฉัน ระวัง
แต่ถ้าได้ถึง
คำว่าเสียงมันเป็นตัว F อ่ะอย่าดันเวลาร้องประสานอ่ะมันไม่ใช่เสียงร้องหลักต้องร้องเบาเราเราต้องเราต้องประคองเราต้องข้างๆเข้าไปเพื่อให้มันเพราะไม่ต้องไปร้องดันร้องดันแล้วก็ฟิตด้วย
ลองเบาได้อืม อืม ขอฟังขอฟังจริงๆรอบหนึ่งู
คร เขาอัดลายประสานให้ผมแล้วอะให้ผม
อยู่ด้วยกันแต่นานนานไม่เอา
อืม
ให้ร้องเป็นเมโลดี้เหรอ เรา
ให้ร้องคนเดียวอ่ะ เพราะว่า
เราให้
ไม่ต้องร้องต้องร้องให้ครูลองลองเอ่อลองร้องให้ครูฟังก่อนไป ไปเร็ว ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ ก็ตรงนี้จริงๆเราไม่ได้ร้องเราที่ขีดเส้นเฉยๆนะ พี่ร้องเฉพาะที่ขีดเส้นเฉยๆแต่เมื่อวานไม่ได้เข้ามา
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนึงถ้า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 มันโอเคก็โอเคอาจจะต้องตัดออกหน่อยนึง
อ่ะ
แล้วก็เพิ่มอะไรเข้าไปบ้างสมมติไม่รู้อ่ะลองดูเปิดเปิดเพลงเร็ว
แต่ผมกลัวแบบ
คิวยืมโทรศัพท์หน่อย
ปอนนิดนึงคือเมื่อวานนั้นคิวโอเคแล้วแค่คิวโน้ตตัวสูงอย่าไปดันขึ้นเยอะปอนระวังเธอ
เธอครับฮะ
เธอเธอกระแทกแรงใช่ป่ะแต่เมื่อวานนั้นตอนที่ซ้อมอ่ะเธอกระแทกไม่แรงแต่เธอโน้ตไม่ตรงใช่
เปลี่ยน
เธอคงเคยเราเหมือนตบเราเหมือนประคองอะเวลาเราจะร้องเราอยากได้เนื้อแต่เราไม่อยากเธอหรือเธอตอนแรกอย่างนั้นน่ะแล้วเมื่อวานเธอโน้ตเพี้ยนไปเลย
สะดุ้งเลยผม
นิ่ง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 ใช่
พี่บอลต้องฟังฟังที่ที่คิวร้องมาก่อน
ต้องฟังเยอะๆ
ครับ
คือเราต้องอยู่กับเพลงตั้งแต่เริ่มต้นเพลงไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันจะร้องท่อนนี้แล้วฉันเพิ่งมีสมาธิ ตรงที่ฉันจะร้องไม่ได้เข้าใจป่ะต้องร้องเออต้องฟังมันเริ่มเลย
ครูครูก้อยเอาไลฟ์คอนเสิร์ตมาให้ดูด้วยเดี๋ยวได้ดูว่าเขาร้องไง
เสียงไม่ออกอ่ะ อ๋อ
เธอคงเคยเคยนี่มันเน้นแต่ว่าไม่ใช่กระแทกนะ
อ่ะมาลองดูดิ
เธอคงเคยได้ยินเพลงรัก
นอนเยอะๆต้องนอนเยอะๆ
ตอนในพวกที่ขีดเส้นใต้เนี่ยคือเน้นเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเน้นยังไง
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ
นี่คือเน้น
เธอจะเชื่อไหม
เห็นไหมคือหนักเบา
มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป
เนี่ยคำว่าเพราะกับซึ้งนี่คือเน้น ที่ครูก็ขีดอะคือเน้นเดี๋ยวมันจะมาจากอารมณ์เองมันไม่ใช่
อยากให้รู
คำว่าเน้นไม่ใช่กระแทก
้ ว่าเพลงรัก
ยังไม่หายอาการเนี่ย
เธอไม่รักก็เขียนไม่ได้
เกร็ง เกร็ง
เนี่ย
แต่กับเธอ
เออสบายกว่านี้
คำว่า
คนนี
สบายกว่านี้
รัก้
รู้ไหมฉันเขียนยังไง
เขาเน้นอย่างที่ครูขีดหมดเลย อันนี้ไม่ได้บอกครูเน้นเองนะ
ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมันนับร้อยพัน
ไม่เอาไม้ติดปากนะ
อย่าเอาไม้ติดปาก
มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น เพื่อเธอเข้าใจความหมายแล้วใจจะได้มีกัน และกัน ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
ตอนแรกก็ไม่ให้ประสานอ่ะไม่ให้ประสานตอน
อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังได้ใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มี
แล้วก็เป็นคนนี้ใช่ไหม
ฮะ
รักย่อมมีหวัง
พร้อมกันปะพร้อมกันปะ
ใช่
คือทุกครั้งที่รักของเธอสองใจฉันมีปลายทาง
เพลงแรกมันเธอนั้นคิดที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉันถูกป่ะอยู่ด้วยกันตราบนานนานแล้วก็
ดัง
พี่บอล
ดังได้ใช้ความบอกในกวีว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
ใจความบอกใน ว่าตราบใด มีหวังเราพร้อมกัน
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ร้องพร้อมกันปอนร้องเนี่ย
โอเคครับ
ปอนร้องอยู่อยู่แล้วดิ
ร้อง ร้องเออ
ถูกป่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทีละคนตรงเนี้ยร้องร้องร้องเปล่าๆให้กูฟังก่อน
คือทุกครั้ง
ไม่ไม่ไม่ ให้มันเป็นเพลง
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนา
โอ
น้
ได้เลย
ดังใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
ตัว F
พร้อมกัน
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ดีกว่าน่าจะพร้อมกันเลย
ให้พร้อม
แล้วก็มาเข้าท่อนสอง มีความจริงใครร้องครับ
มีความจริง เมื่อวานนั้นแบ่งเหมือนเดิมใช่ไหมมีเปลี่ยน
เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนครับเปลี่ยนครับ
อะไรป่ะ คุณแอร์เปลี่ยนอะไรป่ะ
เปลี่ยนเป็นใครร้องต่อ
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนมีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมายและที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย
มา มา
คนละท่อนเหรอ
เนี่ยครับตามแบบผม
ใช่ครับคนละคนละครึ่งครับคนละครึ่งคนละครึ่ง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ใช่ป่ะว่าทุก
แล้วก็คิว
ปอนอันนี้ปอนใช่
ครั้งที่
แล้ว
ไหม
มีเธอใกล้
ก็คิว
นี่ก็รวม
เพราะว่าคุณแอร์บอกว่าคุณแอร์แบ่งไว้
คิวประสานแล้วเนี่ย
แล้วก็
โอเคได้อยู่โอเคได้ไม่ได้
เจอไม่น้อยก็เพิ่งรู้เนี่ยจะเป็นปอนเมโลดี้แล้วคิวจะ แล้วคิวจะเป็นประสานท่อนล่างครับ
อืมได้อยู่ได้ตอนนี้ตามนี้ได้ ตามนี้ได้หนึ่งหนึ่ง
อันนี้แบ่งใหม่ก็คือเป็นปอนคิวแล้วก็ปอน
ปอนคิวปอนแล้วก็รวม
รวมเหรอเขาบอกว่าอัน
ใช่ครับ
รวมแต่คิวต้องประสานครับ
นี้เป็น
อ่าคิวประสาน
ไม่ติดหัวพี่
แล้วก็จะจบยังเหลืออีกท่อนหนึ่งใช่ไหม
ให้
ใช่ครับ
จบใช่ไหม
มันเป็นเพลง
แล้วนี้ตรงนี้คือจะร้องประสานทั้งหมด
ใช่ผมต้องประสาน
ใช่ไหมอ่ะใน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 ลองตรงนี้ก่อน มีความจริงอยู่ในความรัก
มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย โอ้ แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าเธอชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ
ตัว F
ให้มันเป็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงเนี้ยเอาใหม่พี่กรองร้องใหม่แต่แต่แต่ไม่นาน
แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ ว่าทุกครั้งที่มี
ทุกทุกครั้ง
เธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้ง
ถ้าชีวิตถ้าชีวิต
คือทำ
อันนี้เอาที่จะจะหาเมโลดี้ใช่ไหมครับ
ว่าถ้าชีวิต
ถ้าชีวิตคือทำนอง
อันนี้คือ
โทรเราร้องอะไร
เป็นเพียงคำรองว่าถ้าชีวิตคือทำนอง
เมโลดี้อะครับ
ว่าถ้า
เธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ
ว่าถ้าชีวิตคือทำนอง C อะครับเห็นครูเขาบอกว่า C
ถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นชี
ตัวดีด็อก
ชีวิตทำนองว่าชี
วิตคือทำนอง
ชีวิตคือทำนอง
ว่าว่าว่าถ้าเหมือนกันเลยว่าถ้าชีวิตคือทำนอง
ว่าถ้า ว่าถ้าว่าถ้าชีวิตคือ
ช้าพอจับได้ไหม
อะไรนะคะ
ถ้าช้าอย่างนี้พอจับได้ไหมครูไก่ลด speed ให้มันช้าลง